พริกเหลืองใบงิกงอ กสิมาบำรุงดูแลเอาพี่น้อง อันนี้เป็นพริกต้นเก่านะคะ บำรุงกันสักหน่อยประมาณสิบกว่าต้นนะคะ เอาตามแถวยาวเลยพี่น้อง Yaisom ก็ได้หญ้าออก ให้มันแป้นเออเติดนี่แหละ แต่ก่อนก็หญ้าคุมเนาะ น้ำขี้เถ้าพี่น้อง แช่ไว้แค่คืนเดียว แต่ก่อน Yaisom ก็ใส่อยู่ แต่ระยะหนึ่งนะ Yaisom ก็บ่ได้เบิ่งบ่ได้ดูแลเนาะ แต่ก่อนใช้ น้ำขี้เถ้าแล้วก็ฮอร์โมนไข่พี่น้องใช้ดีอันนั้นไง เพราะว่าตอนนั้นปลูกพริกอยู่บ้านเนาะเฮาบำรุงไกลนะ อยู่ไกลคนอยู่กับก็ว่าแม่นเนาะ ก็เลย ดูแลง่ายๆเนี่ย พริกก็รู้สึกสีเขียวขึ้นพี่น้อง หลังจาก ได้รับน้ำขี้เถ้าได้รับปุ๋ย ทั้งปุ๋ยสูตรสิบห้าทั้งปุ๋ยขี้งัวเนาะพี่น้องผสมผสานกัน บวกกันเข้าไป เร่งให้เขาออกดอกจะได้กินลูกไวๆนะคะ พริกสีโบมีกินแหละพี่น้อง มัวแต่เบิ่งอันอื่น ก็ใช้ สายน้ำยศเก่าพี่น้อง บางที่อุดตัน น้ำกับบ่ยศเนาะ Yaisom ก็หาไม้ข้างๆใกล้ๆนั่นแหละ ทิ่มทิ่มทิ่มลงไป ปกติก็ใช้ตะปูนะคะ แต่บ่ได้ถือมานำพี่น้องค้านไปเอา ขี้เกียจหลาย Yaisom ก็ ใช้พดประมาณสามมื้อ Yaisom ใช้สามวันรดครั้งน้ำขี้เถ้าบางคนก็เจ็ดวันก็ได้ก็แล้วแต่อาการพริกเนาะ รดเปียกเลย Yaisom แล้วแต่เนาะ Yaisom เคยรดแบบนี้แหละเปียกไปเลย ให้ทั่วไปเลยพี่น้อง ค่ะพี่น้อง อันนี้คือซุปเปอร์น้ำขี้เถ้านะคะ แต่ก่อนนี่จะเหลืองมาก เหลืองใบงิกงอเนาะพี่น้อง พริก Yaisom ที่ Yaisom มาบำรุงดูแลก็เพราะว่า พริกซีเบิดกินแล้วอันนี้พริก พริกพริกเก้าพี่น้องพริกพริกต้นแก่แล้ว ใส่เลย ตามปริมาณที่เราคิดว่า เหมาะสมเนาะ ต้นรอดก็รอดไปพี่น้อง ต้นไหนไม่แข็งแรงพอก็ ตายแบบนี้ ก็รุ่นนี้แหละเนาะ Yaisom บำรุงเอาพี่น้อง รุ่นแบบนี้เนาะ นี่คือปล่อย แต่นี่ประมาณสิบกว่าต้น แถวเดียว พี่น้อง อันนี้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนี่ยแต่กำลังแตกดอกขึ้นมาใหม่พี่น้อง แต่ต้นนี้เขียวสวยแล้วนะคะ หลายพันพี่น้อง พริกกินสิเบิดก็เลยบำรุงเอาไว้เนี่ยพอได้กินพี่น้อง ประมาณสิบกว่าต้นนะคะแถวนี้ บ่ได้ขุดเสียหญ้าเบิดพี่น้อง ยังรกๆอยู่ เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังเพาะต้นกล้าพริกและมะเขือเทศอยู่ กำลังงอกพี่น้องช่วงนี้ ต้นกล้าพริก ซุปเปอร์น้ำขี้เถ้าพี่น้องนี่ดีอีหลีนี่ ใบหงิกงอนี่ ถึงเขาสีบหายขาดเนาะบางต้นเพราะว่าเขาเป็นเยอะนี่ แต่ก็ติดดอกพี่น้องนี่เห็นไหม ติดดอกพี่น้อง นี่ แต่พริก Yaisom นี้ก็คือ อันนี้ว่าตามความจริงนะ เสียหญ้าปุ๊บเนี่ย Yaisom กะ เอาปุ๋ยสูตรสิบห้าโรย แล้ว Yaisom ก็เอาขี้งัวกลบอีกทีนึงพี่น้อง อันนี้คือความจริงนะคะ ช่วงบ่ใส่ก็คือบ่ได้ใส่พี่น้องปุ๋ย ช่วงใส่ก็ใส่ กำลังแตกยอดพี่น้อง แต่ว่าใบเหลืองหงิกงอเนี่ย ซุปเปอร์น้ำขี้เถ้านะคะ ซอยได้พี่น้อง ของหาง่ายๆเนาะพี่น้อง น้ำขี้เถ้าไผ่ก็มี บ่ได้ซื้อ ก็พอใส่ได้พี่น้องนี่